เป็นคู่จิ้นสุดฮอตเบอร์ต้นๆของช่องไปแล้วล่ะค่ะสำหรับเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รัก และความจิ้นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ละครเรื่องแรก ที่ทั้งคู่แสดงด้วยกันอย่างโซเวรีค่ะทำเอา เอฟ ซี เชียร์อยากให้เปลี่ยนจากคู่จิ้น มาเป็นคู่จริงกันแบบรัวๆ และเข้มมุกก็ยังหมั่นมีโมเมนต์หวานๆชวนด้อมฟินออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด งานนี้นะคะ นอกจาก เอฟ ซี ในประเทศที่ฟินกันทั่วหน้าแล้ว เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศอย่างแม่จีน ก็ฟินไม่แพ้บ้านเราเลยล่ะค่ะ เพราะล่าสุดเข้มมุกดาได้คว้ารางวัลชอบ เอ พี พี Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นจากสื่อบันเทิงประเทศจีน และเป็นอีกหนึ่งสื่อที่มีอิทธิพลมากในประเทศไทยค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องขอยกความดีความชอบให้กับ เอฟ ซี ชาวจีนเขาละค่ะ ที่ช่วยกันโหวตให้เข้มมุกมากกว่า หนึ่งแสน คนกันเลยทีเดียว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยต้องขอปรบมือให้กับทางเข้มมุก และแฟนคลับชาวจีนอย่างรัวๆเลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลนี้ด้วยค่ะ